สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 นะครับ มาดูสถานการณ์ของ set กันนะครับ ช่วงเช้าปิดบวกไป 0.04 จุดนะครับ ก็กดแรงกดดันจากทรัมป์นะครับ ขู่ขึ้นภาษีนำเข้านะครับตัวเลขส่งออกของไทยพุ่งเกินคาดนะครับ ก็ในวงแคบเล็กๆน้อยๆนะครับด้วยความกังวลนะครับ MAI ก็บวกอยู่ 2.01 จุดนะครับอยู่ที่ 322.05 จุดนะครับ สำหรับ MAI นะครับเราจะไปเก็งกำไรนะครับจาก Most Active Volume นะครับว่านักลงทุนนั้น นำ Most Active Volume เข้าตัวใดมากที่สุดนะครับ ตัวแรกนั้นก็จะเป็น MONO นะครับ ตอนนี้ตลาดกำลังจะเปิดนะครับช่วงบ่ายนะครับ เพราะฉะนั้น MONO ก็ราคาบวกขึ้นไป 0.32 จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 2.16 นะครับ ก็ขึ้นราคาขึ้นไป 0.34 จุดนะครับ ก็สาเหตุมาจาก MONO นะครับ ซึ่งได้รับ เขาเรียกอะไรครับ รับ การ ประมูลนะครับ ของ พรีเมียร์ลีกนะครับ ใน quarter หรือ ในปีหน้านะครับ 2526 นะครับ 2500 2000 2025 2026 นะครับ ราคาก็เลยบวกแรงขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ยังคงบวกอย่างต่อเนื่องนะครับ อยู่ที่ 0.42 นะครับ3 เดือนที่ผ่านมานะครับ MONO ก็บวกไป 32-34% นะครับ1เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 28% 1เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 32-34% นะครับPE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่มี แต่ว่ามี EPS ติดลบอยู่ 0.02 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แต่ว่าจังหวะในช่วงเวลาระยะเวลานี้คือเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ ดูจังหวะแท่งเทียนเราก็จะเห็นว่าราคาพุ่งขึ้นมาอย่าง รุนแรงนะครับ ราคาจับตอนนี้ก็ราคาแนวรับก็อยู่ที่ 2.22 นะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญก็อยู่ที่ประมาณ 2.6 นะครับแนวต้านสำคัญ แต่ว่าเราดู จาก volume เข้าเยอะนะครับวันนี้นะครับ volume อยู่ที่ 146.68 million แล้วก็ MACD ยังคง sideway up ขึ้นไปยืนเหนือเส้น zero แล้วครับ แล้วก็ RSI sideway ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปชน overbought นะครับอยู่ที่ 76.94 นะครับ แล้วก็ OBV ก็ยังคง sideway ขึ้นไป เพราะฉะนั้น MONO ก็ยังคงมี แนวโน้มที่จะ sideway กลับขึ้นไปในราคาที่ค่อยๆไปทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับที่ราคา 2.30 บาทนะครับ เพราะนั้นทำกำไรต่อไปนะครับสำหรับ MONO นะครับ ถัดมาเมื่อสักครู่ลืมไปนะครับ ถ้าเกิดเราจะนับกราฟ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ นับกราฟ wave ที่เป็น Elliott Wave นะครับ ก็ราคาก็จะเป็น Elliott Wave 1 ลงมา 2 ขึ้นไป 3 นะครับ เป็นจังหวะของ Elliott Wave คลื่นลูกที่ 3 นั่นเองนะครับ ก็ยังถือว่าจังหวะยังคงเป็นจังหวะที่ sideway ขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมาไปที่ 4 ก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปที่ 5 เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคามีโอกาสที่จะขึ้นไป 2-3 บาทนะครับจากแนวโน้มตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเราดูจาก Elliott Wave นะครับก็ 1 ลงมา 2 ขึ้น 3 ย่อ 4 ขึ้น 5 เป็น Elliott Wave นะครับอันนี้ก็คือเป็นแนวโน้มนะครับท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถัดมานะครับไปตัวที่2นะครับก็คือตัว CCET นะครับ CCET วันนี้ก็ย่อตัวลงไปนะครับอยู่ที่ 0.35 สตางค์นะครับอยู่ที่ 8.60 บาทนะครับ3 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 121% นะครับ1เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 62% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 1.15% นะครับPE อยู่ที่ 44.80 เท่านะครับมี yield ที่ 1.09% มี EPS ที่ 0.19 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มี DPS ที่ 0.07 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะกราฟของเขากันนะครับ กราฟของเขาก็เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังจะย่อลงมานะครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบว่าถ้าเราเนี่ยนับเป็นจังหวะของ Elliott Wave ก็จะเป็นจังหวะที่ 1 ย่อ 2 ขึ้น 3 ย่อ 4 ก่อนพุ่ง 5 นะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นราคาจะย่อลงมาก่อนนะครับ เห็นได้จาก volume นะครับ เป็น volume ขายส่วนใหญ่นะครับ เป็นสีแดงนะครับ มี volume อยู่ที่ 84.12 million นะครับ แล้ว MACD นะครับก็กำลัง sideway down นะครับ RSI ก็ sideway นะครับ ต่ำลงมาจาก overbought นะครับ อยู่ที่ 63 OV ก็ sideway ถึง sideway down ลงมานะครับ ยังเป็นจังหวะขาขึ้นยืนยันจาก parabolic SAR นะครับ แต่ว่านะครับในตอนนี้ราคาจะค่อยๆย่อลงมานะครับ หลังจากที่ราคาขึ้นไปสูงสุด ก็ทำกำไรสูงสุดแล้วก็จะย่อลงมานะครับ ก็อาจจะย่อลงมาที่ตรงบริเวณตรงกึ่งกลาง แล้วก็พุ่งขึ้นไปใหม่ก็ได้ หรือจะย่อลงมาที่ล่างสุดของกรอบ linear regression ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะนั้นทางทุนก็ลองพิจารณาก็ค่อยดูกันไปนะครับ อันนี้คือ CCET นะครับ ถัดมาตัวที่3นะครับก็คือตัว EA นะครับ EA วันนี้ก็ร่วงลงมานะครับ ย่อลงไป 0.40 สตางค์อยู่ที่ 5.25 บาทนะครับ3เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 20% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 33% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 17%นะครับ PE ที่ 6.96 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 5.31% มี EPS ที่ 0.50 สตางค์แล้วก็มี DPS ที่ 0.30 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนก็จะบอกว่าราคายังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ รอจังหวะนะครับ ราคาก็จะรอจังหวะที่จะเป็นจังหวะขาขึ้น แต่ว่าแน่นอนว่าตรงนี้มองเห็นจังหวะตรงนี้น่าจะเป็นจังหวะที่จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ จังหวะจะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าราคาก็ค่อยๆ กดต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ โค้งลงมานะครับ ราคาเลือกข้างเป็นขาลงนะครับ ราคาเลือกข้างเป็นขาลงหลังจากที่ขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ย่อลงมา ก็จะลงมาที่ ทดสอบแนวต้านสำคัญคือบริเวณต่ำสุดแถวๆนี้นะครับ โอกาสยังคงลงมาที่ประมาณ 3 บาทได้นะครับ หรือ 2.54 บาทได้นะครับ sideway down ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถ้าเกิดย่อท่านก็ช้อนนะครับ แต่ถ้ามันพุ่งขึ้นไปท่านก็ต้อง ตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ แต่ดูจากจังหวะตรงนี้ก็จะเห็นว่า แม้ว่ามี volume เข้ามานะครับ สีเขียวเล็กน้อยนะครับที่ 20 75.91 million แล้วก็ MACD ยังคง sideway down ลงมา แล้วก็ RSI ก็ชี้ลง OBV ก็ sideway ถึง sideway ไปด้านข้าง แต่ก็เป็นมีวันเป็นนี้เป็นวันแรกที่เป็นจังหวะขาลงของ parabolic SAR มีจุดไข่ปลาด้านบน เพราะฉะนั้น ก็ลองพิจารณาดูตรงนี้นะครับท่านนักลงทุนครับ ถัดมานะครับ ถัดมาตัว BTS นะครับ ตัว BTS เป็นตัวที่ 4 ของ Most Active Volume วันนี้ก็มี Volume ทั้งหมด 60.97 million นะครับ ราคาบวกขึ้นไป 0.10 สตางค์ราคาอยู่ที่ 5.25 บาทนะครับ3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 23.00%นะครับ บวกไป 25.00% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 8.16% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 9.50%นะครับPE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่เห็น มีแต่ EPS ติดลบอยู่ 0.06 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของราคาก็ดูจากแนวโน้มก็จะเห็นว่าถ้าเราลากเป็นกราฟ Elliott Wave นะครับ ก็จะ นับจังหวะได้ว่า ราคายังคง sideway ขึ้นไปต่อนะครับ ก็จะไป จาก 1 มา 2 2 ขึ้น 3 3 ย่อ 4 ก่อนที่จะไปขึ้นสุดท้ายที่ยอดที่ 5 ตรงนี้ แล้วก็ถึงจุดสูงสุดของการขึ้นไปทำกำไรนะครับท่านก็ต้องตั้ง cut loss เอาไว้ เพราะว่าราคาจะย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเด้งขึ้นไปแบบนี้ เพราะฉะนั้น BTS ก็ยังคงเป็นจังหวะ ทำกำไรขึ้นไปนะครับ แต่ว่าท่านก็ต้องตั้ง cut loss อันนี้อยู่ที่สไตล์ใครสไตล์มัน แล้วก็วิธีการของการเก็งกำไรนะครับ เพราะว่าอะไรครับ volume เริ่มออกนะครับ มี volume สีแดงนะครับ อยู่ที่ 69.92 million แต่ว่า MACD ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ RSI ขึ้นไปชน overbought นะครับ แล้วก็ OBV ก็ยังคง sideway ถึง sideway แต่ด้านข้างนะครับ แม้ว่าจะมี parabolic SAR 3 จุดไข่ปลา รองรับเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แต่ว่าราคาดูเหมือนจะขึ้นไปสูงสุดทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับ แนวต้านสำคัญตัวนี้อยู่ที่ประมาณสัก5บาท31 สตางค์นะครับ ตอนนี้แนวรับก็อยู่ที่5บาท25 สตางค์นะครับ เพราะนั้นก็ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับว่าจังหวะนั้นใกล้จะถึงจุดสูงสุดของเขาแล้ว ก็ต้องตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ และนี่ก็คือ 5 ตัวทั้งหมดทั้งมวลที่มี Most Active Volume นำมาให้ท่านได้ลองพิจารณาดูนะครับกับคลิปนี้นะครับก็ฝากท่านนักลงทุนได้โปรดพิจารณาดูดีๆนะครับ แล้วก็ฝากท่านกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาไว้พบกันใน คลิปถัดๆไปด้วยความเคารพสวัสดีครับ
Give it to me like.